โอ้ยอย่าไปสูบออกนะ
สูบ8 วันนู้นเว้ย
<laughs>
สูบออกก็ต้องสูบออกเหมือน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บงานครับ หน้าปี หน้าเสียวัดหน้าสุดท้ายครับ ลม เอาไม่ยังระบาดเนี่ย กี่เรียบที่เอ๊กเอ๊กอักอักบานที่นี่เป็นยังน้อจังจอดบานสร้างก็ได้ ติดขี้เรียบเลยนะ เดี๋ยวเบิ่ง หน้าลมหน้าลม
ขนาด
เป็นยังเคยได้จอดครับ เฮ็ดเรียบเตี่ย เฮ็ดบ่ขี้เรียบอะ ไปว่า จุลู เสียงน้อยหลายครับพี่น้องเปิดลมกันอีก เปิดลมกันอีกเลย เสียงน้อยมันหลาย ว่าตีงอะ แค่นขี้เรียบครับพี่น้อง โอ้ น้ำไหลจากๆเลยครับ น้ำไหล โอ้น้ำติดกระบอก น้ำเหี้ยวออกลูกเลยว่าอะไร น้ำไหลจนๆเลยโอ้ กินน้ำสองอึกครับมันลม โอ้ย อะไร โอ้น้ำไหม ดับเชียงก่อน ดับเชียงจกก่อนเชีย กินน้ำ รถกินน้ำ ก็ได้น้ำ อีเรียบเปียกเลยยกกันยกกัน ดับเชียงกัน ยกมานะ รถกินน้ำ ดับเชียงกัน จก รถกินน้ำ น้ำก็บ่ได้แค้นขี้ลีบ เดี๋ยวให้หัวหน้าสีครับ เพิ่นหยุดงาน เพิ่นเข้าบ้านบัดนี้ เพิ่นได้ทำหน้าที่ เพิ่นมักจกกะ สายจกครับ แว่นตาดำบ่เห็นฮุ่ง จกอย่างเดียวครับ โอ้ งามเว้ย จกขี้ลีบลูกพี่ พี่ อยู่แต่ตาราง เปิดเบิ่งดู ติดบ่ เปิดเบิ่งดู ขี้ลีบในเพลาน่ะ เต็มคาราเบลอะ ยัดมีกีก ตัวนั้นขึ้นจาน ต่อออกซะก่อน ต่อตารางลง กินน้ำ
มันตะแคงข้างไปเนาะ มัน
จกกันครับพี่น้อง
เอาไม้มาให้เนี่ย มันแงน
หาไม้ก่อน เจ้านี่เป็นเจ้าสุดท้ายครับ หัวหน้าสีมักจกครับ แส่ตีดากกันนะ มักจก <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงจะพาไปจกครับ
ใครแน่อยู่เด้อ
เดี๋ยวปีนี้ทำความดีหลายอยู่ เดี๋ยวสิจัดให้จักชุดอยู่ ชุดจก จกขี้ตม
คาหลายบ่เพิ่น
คา เดี๋ยวมันคาไอ้ไม้หยังวะ ไม้อยู่อันน้ำท่วมบ่ครับ ไอ้กกไม้ยาลาบบ่วะ ไอ้กกไม้เสร็จ
ไม้น้ำท่วม
แล้วของเรามันลอยเลย อยู่เทิงเหนือน้ำอยู่ ทั้งหัวนั่นมันไปฮอยใหม่เรื่อยๆ ทั้งหัวมัน อย่าย่ำฮอยเก่า เพราะว่าตีเลิกเหลือเกิน
คนมาตีติ
เออ นั่นน่ะ สายหัวนั่นน่ะ บอกว่าอย่าย่ำฮอยเก่า ไปฮอยใหม่ตลอด มันก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะนี่ นอกนั้นบ่เป็นหยังนี่ ก็มีแต่แก่นั่น ก็แก่นั่นกับนี่นะ กับหัวงานนี่ ช่วงหัวงานนี่ไปฮอยใหม่ตลอด อย่าย่ำฮอยเก่า ถ้าย่ำฮอยเก่าเอาเรื่องคือกัน เขี่ยออก เอามาคันเบ็ดหัวหน้า น้ำไหลสดๆ เลยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวแหน่จักหน่อยครับ เป็นงานสุดท้ายครับ นาเสี่ยวัดครับ ไปเมื่อกี้ก็ไปลุยน้ำท่วมมา ซอยพี่น้องชาวนาครับ หลายท่งครับ แต่เหลือโตนรถกะพ้องกัน แต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดได้ครับ ก็ต้องซอยกันครับ ก็ค่อยเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย งานของเฮาก็คือซอยพี่ซอยน้อง ในยามยากก็ได้ซอยกันครับ น้ำกำลังขึ้นมาแล้วครับ กำลัง ช่วงนี้ครับ มีแต่ลุยแต่น้ำ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ